โอ้โหตำลึงงามจริงๆฮะนะแต่ว่าอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางฮะนะอยู่ตรงมุมตึกฮะ เดี๋ยวต้อง จัดการซะแล้วนะเดี๋ยวเอาออกแล้วก็เอาไปให้ปลากันดีกว่า อ่ะนี่ฮะ ต้อง ลากออกมาเลยนี่ อยู่ผิดที่ผิดทางนะสวยงามแต่อยู่ผิดที่ หรือออกให้หมด ได้กอใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเอาไปโยนให้ปลานะเนี่ย เป็นอาหารปลาดีกว่า โอ้โหเนี่ยก็ได้มาเป็นกองใหญ่เลยนะเดี๋ยวน้าเล็กจะ โยนลงไปให้ปลาในคลองเลย นะเป็นอาหารปลากับเต่า ดูสิว่า ปลากับเต่าเขาจะชอบหรือเปล่านี่นะ เนี่ย ลงเป็น กองใหญ่ๆเลย นะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะ